เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมากันอีกแล้วกับ Ghost of Tsushima นะครับโหมดตำนานนั่นเองนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยที่ผมเล่นเป็นบทฝึกสอนนะครับค้างไว้พานี้เราจะมาแบบเล่นจริง ๆ เลยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ สวัสดีวันพ่อไหนๆเราก็ทำมาเป็น part แล้วเราก็เล่นเนื้อเรื่องไปเลยกันเนี่ย ถ้าจบนี้ก็น่าจะไป cast เกมอื่นนะครับ
これは血に濡れた悲しみの物語。
นี่คือเรื่องราวแห่งการนองเลือดอันน่าสลดใจ
蒙古は
ครั้งเมื่อเราผู้มอง
対馬の双子を一人残らずさらい、
มองโกผู้ผู้โหดร้ายออกไล่ล่าเด็กแฝดทุกคู่
その魂を捕らえた。
บนซูชิมะ
対馬の民は
โอ้โหมันก็เร็วเกินพี่และแล้วเหล่านักรบปีศาจก็ตอบรับ
双子らを救立ち上がる。囚われた双子らを追い。
พวกเขาตามรอยเหล่าคู่แฝดจนพบด่านของทัพมองโก มาแล้วครับผมหัวใจหลุดล่างบทที่หนึ่งอันนี้คือเพื่อนเราถูกไหมโอเคเพื่อนหมอบเพื่อน เพื่อนเขาจะยิงธนูอ่ะเพื่อนเปิดเลยเย็ดเคแล้วเราก็เข้าไปซ้ำเป็นทีมเวิร์กเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ตายเพื่อนรับจบอีกแล้วข้างหน้ามีพลธนูสองคน เพื่อนเอาไงเพื่อนโอเคเพื่อนง้างแล้วแหละ เราจัดการตัวนี้นะไม่ตาย สวยเพื่อนสวย เพื่อนอีกเม็ดนึงสวยทีมเวิร์กไหมทีมเวิร์กจัด
クロードがたどり着いたのは、
อุ๊ย อยู่ไหนวะ
だが、いずこへと消えたのか。
อ๋อนี่นั่งอยู่นี่โธ่
街道に深く刻まれた車輪の跡が、
เราก็ย่องไปครับท่านผู้ชมเอาชิบหาย
哀れな双子の行方を示し、
กดผิดอือหือ
クロードは後をたどった。
จะ take down แต่ไปฟัดเขาเฉยเลย ไม่เท่เลย เราเป็นสายนักล่าไม่ใช่ สายลอบเร้น เราต้องแบบแนบเนียน แบบนี้ไงจ้วงคอไปทีนี่มีหมูหัน <laughs> หมูป่าหันนะนี่ ไม่กินหมูหันกินหมูป่าหันเลยอันนี้ที่เป็นกองตีเราจะได้เลื่อนนะครับ กองนี้แหละท่านผู้ชมได้ยินเสียงอะไรไหมเหมือนมีเสียงสวดอะไรสักอย่าง
蒙古兵の眼には暗い炎が宿っておる。
เขาทำอะไรกัน เอ้าตายเลย
魂がつながれている印だ。
มึงบอกถึงพลังพันธะอันน่าสะพรึง อยู่ดีก็ตายคืออะไรโอเคเพื่อนกำลังเรามาดูเพื่อนฆ่าคนนี้กัน <laughs> ยิงอะไรวะโอเคเรียบร้อยเพื่อน อีกคนหนึ่งฉันเอง อืมลุมไปเลยสำรวจนะผม หน้าที่เพื่อน ฝูงนักรบปีศาจหาเกวียนเจอ
荷車を見つ双子の姿はない。
ทว่าไม่พบคู่แฝด
唯一の手がかりは車輪の跡。
เพียงรอยล้อเกวียนเท่านั้นที่หลงเหลือ
それは森の奥へと続いて、いざクロードは
เอาเพื่อนไปแล้วเว้ย นักรบปีศาจตามรอยไป
双子を救い出すべく
หมายมั่นจะช่วยเหล่าคู่แฝดแห่งซึจิมะ
車輪の跡を追う。
วิชานี้สวย สวยมาก เข้าพร้อมกันเพื่อน
蒙古の荷車は街道を進み、
เรียบร้อย เบื้องหน้าของพวกเขามีเกวียนที่กำลังบรรทุกของบางสิ่งโดยมีทหารมองโกคอยคุ้มกัน
幾人かの番兵をつけて何かを運んでいた。
วิเต็มเลย เต็มเลยเพื่อน มาเพื่อนมาคนละคน อือหือพร้อมกัน มาดิ แล้วนี่มันสี่คนเนี่ยทำไงนี่ แต่ใช้ท่าไม้ตายได้อยู่นะนี่ เอาไงเพื่อนเอาไง มันแทงแล้วเอาไม่เห็นถามจริง
でも語りましょうぞ。
เมื่อกี้เราเล่นอันนี้ไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นคำสาปของโอนิบาบะนะครับผม โอเคไปเริ่มกันเลย
これはイオの物語。
นี่คือเรื่องเล่าเกี่ยวกับอิโยะ
イオとは
โอนิบาบะให้กำเนิดกองกำลังอสูรกาย
人ならざる者の税をこの世に生み出し、得体の知れぬ猛々しき力と、
ซึ่งมีกำลัง วังชาผิดครรลองธรรมชาติ
自らが抱える深い恨みを分け与えた般若
รวมทั้งความเครียดแค้นอันน่าสะพรึงกลัวไม่ด้อยไปกว่านาง
税がさらなる力を得る前に、
เหล่านักรบปีศาจได้เดินทางเพื่อหยุดยั้ง
クロードはイオの成敗を
ก่อนที่กองทัพของนางจะแข็งแกร่งจนไร้ผู้ต่อกรมาแล้วครับท่านผู้ชม
誓う。
ตอนนี้เรามาอยู่กับเพื่อนสายพานป่าเออเมื่อกี้เราเจอสายเดียวกับเราคราวนี้เรามาเจอพรานป่าแล้วเขาจะโหดหรือเปล่าคนเนี้ย <laughs> เขาจะแบกเราด้วยไหม นี่เขาจะยิงแล้วท่านผู้ชม อะยิงเลยวะ คือจะยิงตรงนี้ เพื่อนเปิดละไม่ได้ละ ไม่ได้แล้วต้องบูแล้ว แพ้อืม แพรี่ไม่ติดเลย นี่เกมนี้ไม่ได้แพรี่ยากนะผมไปแพรี่ไม่ติดป่ะโอเคเราต้องขึ้นไปข้างบนนะครับ รอด้วยเพื่อน เพื่อนจะเปิดแล้วเพื่อนจะเปิดแล้วโอ้โหดับคู่
呪われた兵の力の源は
ร่วงสองเลยมันคือ skill อะไร
イオの怒り、そして根の深き怨念。
ความแค้น
イオが生きている限り、
พวกไม่มีวันตาย
その兵もたやすくイオを殺めたかに見えたが、
ตราบใดที่นางยังมีชีวิตอยู่นักรบปีศาจพิฆาตเป้าหมายแล้ว
ただの思い違い、
ทว่าอิโยะยังอยู่พวกเขาเพียงสังหารข้ารับใช้
殺したのはイオの傀儡に過ぎなかった。
รบปีศาจทุกคนจงนำมาให้หมด นี่เสียงใครพูดวะ โอเคเราต้องไปช่วยเหลือ พระที่ถูกจับนะครับจับพระมาได้ไงเนี่ยพวกนี้ร่วงสองอีกแล้วท่านผู้ชมมันคือ skill อะไรวะ ทำไมพานใส่หน้ากากด้วยน่ากลัว นางอยู่ในร่างข้า สูบกิน ได้โปรดเถอะ โยมต้องหยุดโอนินาโอนิบาบะให้ได้นะ นางเข้าไปในป่าศักดิ์สิทธิ์แล้ว แล้วโดนธนูยิง ไม่ช่วยพระหน่อยเหรอ ไม่ไม่ตายเหรอเนี่ย โดนปักไว้อย่างงี้ แต่ถ้าดึงออกก็จะเจ็บมากกว่าเดิมนะครับ แต่ ก็ต้องช่วยหน่อยป่าวะ
罪なき者を捕らえて切り刻み、
ผ่านพิธีกรรมสังเวยและนองเลือดที่
深く恨み嘆かせることで、
ขับเคลื่อนด้วยความเจ็บปวด และความทุกข์ทรมานสาวกของโอโยอิโยะสามารถเสริมพลังให้ทัพของนาง
イオの分身たちは税に力を与えている。あやつら傀儡の命がある限り。
ตราบใดที่เหล่าสาวกยังอยู่ ซูชิมะเป็นส่วนหนึ่งของข้า นับตั้งแต่วันนั้น การสังเวย มนุษย์จะต้องเส้นสังเวยเสมอ เป็นคนที่โหดเอาเรื่อง อืม เพื่อนเพื่อนขอเพื่อนขอ โอ้โห ไม่ให้ได้มีบทเลย ขอเพื่อนตัวเนี้ยขอ เนี่ย ขอตัวเนี้ย เพื่อนก็มีดาบด้วยว่ะ โอ้โหก็ถือว่าเป็นสายที่โกงเอาเรื่องอย่างนี้เนี่ยพานป่า แต่ผมไม่ค่อยชอบอะไรที่มันเป็นระยะไกลไง ผมชอบบู อือหือพี่เบิ้ม ฟางมีดไป อุ้ย กระเด็นเลยว่ะ ต้องระวังดีๆครับ ไอ้พวกตัวใหญ่ๆเนี่ย มันคอมโบแบบเท้าทางยากนิดนึง เฮ้ย มาอีกแล้ว หลบ โดโซะ เพื่อนนำเลยเพื่อน อ๋อ เป็น ที่เติมของนะครับ จะมีให้เราเติมเรื่อยๆ อันนี้อะไรวะ อ๋อ นี่กองเพิ่มเลือด อยากเล่นแบบยากๆนี่มันชิลไปปะ ชิลเกิน วิ ยิงธนูมั่งดิ โห มันลุกก่อน ไม่โดนหัวเลย แต่เรายิงแบบ โคตรกากเลยอะ มันเบาอะ เราไม่ใช่สายยิง มาไอโล่ ไอตัวโล่ ไอตัวโล่ มีโล่ใช่ไหม มีความจริงแล้วเพื่อนซ้ำรัดกูอีกแล้ว
イオの思惑を止める手立ては
เรารบปีศาจตระหนักดีว่าความหวังเดียวที่จะหยุดยั้งอิโยะได้คือการช่วยชีวิตเหล่านักบวช
一つしかない。その魂を食われる前に僧侶たちを救うことだ。
ก่อนที่นางจะกลืนกินวิญญาณของพวกเขา มันเหมือนเป็นแบบปีศาจเลยอะแบบกินกินวิญญาณพระได้ด้วยแม่งโหดจัด ข้าเคยเป็นหญิงธรรมดาคนหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว ทว่านั่นมันก่อนที่วันนั้นจะมาเยือน วันอันเลวร้าย แล้วเมื่อไหร่เราจะได้เจอตัวโยะ
クロードは鳥居を抜けると
พอนักรบปีศาจเข้าใกล้หมู่บ้านลึกลับ
怪しげな村に出た。
その光景に思わず息を
พวกเขาก็ได้พบกับภาพอันน่าสะพรึง
誉れある魂を閉じ込め、
ดวงวิญญาณของผู้ทรงธรรมถูกจับไปเฉลย
伊予の糧とすべく
กักตุนไว้รออีโยกิน
畜生のごとく扱っていたのだ。
มึงกินคนด้วยเหรอ โหดเกิน โหดไปเอาดี คือมันมีพวกสาวกอะไรเต็มไปหมด แล้วจับพระไปกินไปนู่นนี่นั่น บอกเลยว่าโหดจัด เฮ้ยมุมนี้ให้เป็นหน้าที่เราเอง โห เพื่อนมันก็โหดเกินดูดิ ไม่ต้องทำอะไรเลย มันยิงมันยิงตายยิงตาย เดี๋ยวเดี๋ยวอืม นั่นแหละ มึงจะเอามึงก็เอาเลยเพื่อน อืม อืม หน้าที่กู เอาเอากดผิดโหไปล่องหนเสย ทางนี้ปลดปล่อยข้าเถิด
クロードは
นักรบปีศาจปลดปล่อยเฉลยเป็นอิสระ
捕虜を逃がした。
แล้วเขาจะวิ่งไปไหนอ่ะ ช่างมันเถอะ เพื่อนก็ไปไม่รอเลย เออรอกันบ้าง เพื่อนเขามีออร่าเป็นแบบ เหมือนสะเก็ดไฟด้วยท่านผู้ชม เท่ว่ะ ชุดผมนี่ยังเลอะโคลนอยู่เลยเนี่ย นี่โหนสลิงเราก็ทำได้ โอเคเพื่อน takedown ให้แล้วครับ ต่อเลยครับประสานงาน อุ้ยมีผม takedown ตัวใหญ่ด้วย โลโลแตกไปดิ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเข้าไปหาเฉลยแล้ว พังเข้าไปเลย พังเข้าไปเลย อืม
伊予の勢をすべて倒さぬ限り、
ลุมมันเพื่อนเลย เฉลยจะถูกสังหารหมดยกเว้นแต่กองทัพของโยที่จะแตกพ่าย
捕虜を守りきることはできない。
มีศัตรูอยู่ใกล้ครับ โอเค เพื่อนจัดการเรียบร้อย
捕虜の体は無事であった。
แม้แต่เหล่านักรบปีศาจจะนำร่างเหล่า
魂はとうに食われている。
เฉลยสู่อิสรภาพแต่ก็เป็นร่างที่ไร้ซึ่งดวงวิญญาณแล้ว ขอเพื่อนตอนนั้นอ่ะ อืม เรียบร้อยครับ ไม่ทันเพื่อนจริงเพื่อนมันก็เก่งเกินนะ ในนี้มีไหมเนี่ย มีแล้ว ก็เข้าไปเลยครับ หน้าด้านแบบนี้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มันต้อง takedown ทะลุประตูได้นะ ไม่รู้ อ่าทำได้ เสียบเข้าไปเลย
伊予の勢をすべて倒さぬ限り、
เหมือนในหนังญี่ปุ่นเลยอะที่มันเสียบทะลุนะไอ้เชี่ยหมามา
捕虜を守りきることはできない。
ใช่หมาไหมอือหือ อือหือ เรียบร้อยครับ ฆ่าหมาครับ ไม่เหลืออะไรแล้วนอกจากแกลบ
捕虜の魂は救い損ねたが、伊予の分身を打ち倒し、
สาวกแตกพ่าย เราเฉลยเป็นอิสระแล้ว
税を退け、
กองทัพนี้ราบคาบ
伊予の声は
โยะเงียบกริบ
もう届かない。
อย่างน่าขนลุก
なれど伊予は敗れたのか。
นางพ่ายแล้วแพ้แล้วจริงๆ เอ้า ยังไม่ได้เจอตัวมันเลย
もしくは、すでに他の地へ狙いを定めたのだ。
เพียงแค่เพียงแค่ย้ายหนีไปสิงอยู่ที่อื่นกันแน่นะ อ่า เราก็ไม่รู้ คือผมอยากสู้กับไอ้คนที่ชื่ออิโยะ มันเป็นใคร เราฆ่าไปสี่สิบเจ็ดโอ้โหเพื่อนเพื่อนฆ่าไปสี่สิบเจ็ดผมฆ่าไปสิบเอ็ดคิดดูดิ มันเล่นคนเดียวอ่ะมันเล่นคนเดียวเลย ยอมไปครับ เพื่อนมันโหดเกิน โอเคครับก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะคลิปน่าจะประมาณ เกือบสามสิบนาทีหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันต้องไปดูตอนต่อๆอีกทีนะครับ งั้นเดี๋ยว part นี้เราจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ จะพยายามลงคลิปให้ บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม see you.